สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ฉันมากินลาบต้มแซ่บเลยจ้า กินลาบทำไมไม่เห็นมีลาบล่ะอ๋อมีอะไรดึงนี่ มีต้มแซ่บมีตับหวานมีส้มตำนี่ มีทอดหมูแกเอ้ยมีน้ำจิ้ม นี่จ้าพริกกระเทียมมาอีกแล้ว อะไรเนี่ยพักอู้อย่างเลือดสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบนึงเอามาถึงก็ปั่นข้าวเหนียวก่อนเลยฉันพากไม่ทันแกเอ้ยเป็นตาหน่าสงสารเนาะเอากินอะไรก่อนกินตับหวานก่อนเนาะ เอาตักคำใหญ่ๆเด้ออย่ายั่งอย่ายั่งคำใหญ่ๆ โอ้อ้ำโอ้ยแซ่บแท้เอ้ยอร่อยไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อยไว้ก่อนแล้วเนาะคนเรา เอามาต่อด้วยส้มตำปูปลาร้านะจ๊ะเอากินก่อนอ้ำโอ้ย เผ็ดแสบปากเลยเนาะแต่ก็แสบแต่แกเอ้ยเอาข้าวตามไปแกเผ็ดอีกจักหน่อยนึงกินอะไรต่อละทีนี้ฉัน เอากระเทียม กระเทียมกินก็ไอดีทีนี่ เลือกก่อนเอาเลือกตับหวานเอามาวางไว้ เอาอ้ำโอ้มันเข้ากันอยู่เดินเด็ก แกเอ้ยมันเข้ากันอยู่เด้อ อร่อยอยู่อร่อยอยู่ไหนมาลองต้มแซ่บดูดู มันเป็นไง รสชาติร้านนี้กี่ผ่านไหม ไหนมาลองดู มา คำใหญ่ๆจะคำหนึ่งเอาอ้ำโอ้แกเอ้ยก็พอได้อยู่ดอกเนาะ ไม่ถึงว่ากระเด็ดมากเอามาลองหมูทอดกันหมูทอดร้านนี้ไม่แข็งแล้วจ้ะนุ่มดีแล้วก็เอาจิ้มน้ำจิ้มยักหน่อยหนึ่ง พอเป็นพิธีเนาะตัดริบบินพร้อมอ้ำโอ้ยคือไม่เนาะเอารีบเอาข้าวเหนียวยัดน้ำเอาเร็วๆอย่าปั้นนานอ้ำ ต่อไปมาชิมพักกันเด้อแก พักอะไรฉันก็ไม่เรียกไม่รู้หรอกอันนี้มันอร่อยอยู่ออกเผ็ดๆร้อนๆจักหน่อยหนึ่งไปละเด้อ